เก้าอี้โบราณเก้าอี้น้องหญิง
แต่งานเก่าอย่างนี้เลย
ประตูโอเค ฮะ
งานเก่า
งานเก่าโอเคเลย ใส่จระบีไว้พร้อม
ครับผม
เดี๋ยวไว้จะไป ทาสีใหม่
ครับ
นี่ครับ
เฮ็ดเป็นสีดำก็ได้ครับ
ฮะ อยากได้สีเขียวๆนะเนี่ย
ผมมาสีเขียว
เดี๋ยว ตูดตูด <laughs> เดี๋ยวว่าบนัก มาซอย
เอาไปไปก่อนครับ
ฮะ
ใส่สวมหมดไปเลยบ่
เอานอนไป
เอานอนไป
เดี๋ยวจะยกตรงไหนหน่อยเออโอเค
ใส่แบบโอนหรือว่าแบบใจเงินสด
ใจเลย ครับก็ไปเอาเก้าอี้มาแล้วเนาะทีนี้ผมจะ modify มันนะครับใส่สีใหม่นิดนึงนะครับตัวนี้ผมซื้อมา 2,900 นะครับก็คือ เป็นโต๊ะรุ่นเก่านะครับน้ำหนักมันจะดีแล้วก็เหล็กอย่างเงี้ยไม่ใช่เหล็กเนาะมันเหมือนเหล็กหล่อนะ นี้เวลาเราเนี่ยก็ขูดสีเก่าหน่อยนะครับอันนี้ผมใช้ สีธรรมดาเนาะสีสเปรย์ พ่นธรรมดาไม่ใช้กระดาษทรายขัดเนี่ย อันนี้ผมมาซื้อมาจาก หนองแซงครับหนองแซงแกงเวงนี่ครับ ใช้สีธรรมดานี่แหละ แล้วเวลาขูดเสร็จแล้วก็กระดาษทรายขัดนิดนึงนะครับ วิธีขูดนะครับผมก็ประหยัดต้นทุนในการใช้มีดนะขูดมันเลย ถามว่ามีดคมหมดไหมหมดผมก็รับนะครับเพราะว่าผมมีหินอยู่ <laughs> เสียงดังนิดนึงนะครับเนี่ยครับ นะครับเสียงดังนิดนึงแต่ว่ามันก็ออกดีนะ ขูดไปเรื่อยๆนะครับจนหมดอ่ะจนครบมันเนาะ นี่ครับมันจะขาวๆอย่างนี้เนาะ ขูดวนๆไปเสร็จแล้วก็กระดาษทรายลูบทีหลังนะครับ ก็ จะเสร็จแล้วครับผมอีกนิดนึง นี่เนาะ เสร็จแล้ว ก็นี่ครับ เสร็จแล้วก็กระดาษทรายนะครับขัด ก็ขัดพอประมาณนะครับไม่ต้องมากอะไรก็ได้ แล้วก็ ต้องละเอียดเหมือนช่างมืออาชีพนะครับแค่ ขัดให้มันสวยงามนะครับเดี๋ยวเราก็พ่นสีนะครับมันก็สวยเองครับผม โอเคขัดเสร็จแล้วก็เช็ดออกนะครับ มันก็ไม่หมดดีเท่าไหร่นะเพราะว่ามันขัดด้วยมือเนาะไม่เหมือนเราใช้เครื่องนะครับเครื่องถูถูปั่นปั่น อันนี้เป็นของเราเองนะครับเราจะทำแค่ไหนก็ได้นะครับทำเอาดีกว่านี้ก็ได้ หรือจะเอาแค่นี้ก็ได้นะครับนี่ สวยไหมครับ อย่างนี้ยังไม่พ่นนะครับในสวยแล้ว นี่ครับก็ขัดมันไม่หมดแล้วครับอันไหนที่ไม่หมดก็ปล่อยไว้อย่าให้มันมีสนิมก็พอครับเพราะว่าสนิมนี้ เวลาสีมันเกาะไปนะครับสนิมมันลอกออกแล้วก็สีมันจะลอดตามสนิมนะครับเพราะนั้นเราเช็ดออกดีๆนะครับอย่างนี้ โอเค เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาพ่นสีกันครับผมนี่ก็เปธรรมดาเราเนี่ย ไม่ต้องใช้มืออาชีพก็ทำได้ครับผมก็ไม่ใช่มืออาชีพนะเป็นช่างตัดผมนะแต่ว่าทำทุกอย่างที่เห็นนะ ขวางอะไรทำได้ทั้งหมดครับเราไม่จำกัดว่าเราทำนู่นเป็นนี่ไม่เป็นนะครับ55 บาทนะครับนี่ครับเวลาพ่นนะเราไม่ต้องไปพ่นทีเดียวเสร็จเราพ่นบางๆเนาะ เอาเขย่าก่อน เขย่าเม็ดสีมันเข้ากันข้างในนะ นี่ครับนี่ก็ไม่มีอะไรนะ นี่ครับ ทีนี้ผมเปิดพัดลมไว้นะเดี๋ยวผมปิดพัดลมก่อน นี่ครับ เราจะพ่น2รอบเนาะ เราพ่นรอบแรกก่อนให้เป็นทางให้เป็นแนวไป ประมาณนี้นะพ่นเสาก่อนนะครับเดี๋ยวก็พ่นฐานทีหลัง นะครับ ไม่ต้องใจร้อนนะครับค่อยๆค่อยๆทำ พอเราพ่นทางนี้เสร็จแล้วก็เอามาทางนี้ ตามสบายไทยแลนด์เลยนะครับ ไม่ต้องไปเก่งไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมาก พ่นนี้ผมจะพ่น เสามันก่อนนะ เพื่อนก็ อยากทำก็ประมาณนี้นะครับ นี่ แล้วก็หมุน หมุนตาม นี่ มันก็พ่นเลย พ่นรอบแรกก่อนนะครับเดี๋ยวทีนี้พอรอบแรกเสร็จแล้วก็มาเพิ่มรอบสองนะครับ ครับรอบแรกก็เสร็จไปแล้วครับ รอบแรกเนาะ นี้ก็ทีนี้เราจะมีรอบสองนิดหน่อยนะครับ ป๋องหนึ่งอาจจะว่าพอดีนะครับอาจจะเหลือเล็กน้อยหรืออาจจะไม่พอ ก็เป็นไปได้ นี่ครับ นี่รอบแรกนะครับ ก็สีก็น่าจะเหลือสัก 35% นะเดี๋ยวเรามาพ่นรอบสองกันนะครับอย่างนี้จะสวยงามไหมเดี๋ยวก็มาดูกัน แล้วครับเพื่อนครับนี่เห็นไหม อันนี้ผมใช้สีกระป๋องเดียวเองนะครับผมก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับจากที่ว่าเป็นสนิมเนาะก็พ่นทับไปเลย นี่ก็พ่นแต่ข้างๆนะครับนี่ พ่นนี่อันนี้ก็ <coughs> สีหมดก่อน เหลือนิดหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวว่าจะไปซื้อสีมาใส่เพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับนี่ ครับก็โมดิฟายใหม่เล็กน้อยนะครับ นี่ผมก็เอาเวลานั้นผมก็เอานี้มาติดนะ นี่พอเราพ่นจะได้ไม่ติดนี่ก็ยังเลอะเลยเราต้อง เอาแอลกอฮอล์มาเช็ดออกนะครับงั้นไม่สวย ครับต้องเช็ดออกเล็กน้อยนะครับแต่ไม่มากเท่าไหร่เนาะแต่นี้ก็เลยมาหน่อยหนึ่ง ก็พ่นตามบ้านๆแล้วครับมัน ไม่ต้องซีเรียสอะไรมาก ก็ โต๊ะเก่าครับ2,800 2,900นะครับก็ซื้อมา มีหลายไม่รู้ครับแต่ว่าโต๊ะเก่านี่มันดีอย่างมันหนักนะครับฐานมันจะหนัก มั เพื่อนเวลาไปซื้อเจอของเก่าก็จะดีนิดนึงเนาะ ก็เลือกที่เบาะมันไม่ขาดแล้วกันนะครับแล้วก็ นี่